เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ผมสงสัยในบทสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก ว่ามีพระอาจารย์บางรูปบอกว่าบทสวดนี้หาความหมายไม่ได้ ทำนองว่าไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์อะไร ความจริงแล้วเป็นเช่นไรครับ ผมสวดทุกเช้าผมก็เลยมีความเคลือบแคลงใจครับ คุณโยมในเรื่องยอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎกเนี่ยนะมีอยู่สามประเด็น อันที่หนึ่ง เนื้อหาของบทสวดนี้จริงๆเป็นการสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแง่มุมต่างๆ ก็คล้ายๆบทสวดมนต์ที่เราเองสวดทั่วๆไปทำวัดเช้าวัดเย็นนี่แหละ ประเด็นที่สองคือ ชื่อคำว่ายอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎกเนี่ยทำให้เข้าใจเหมือนกับว่าเป็นตัวสรุปรวบยอดคำสอนในพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยเป็นสุดยอดแห่งพระกัณฑ์พระไตรปิฎก สื่อให้เข้าใจอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ตรงกับเนื้อหาจริงๆ เพราะเนื้อหาเป็นแต่เพียงการสรรเสริญพระพุทธเจ้าเท่านั้นไม่ได้กล่าวถึงหลักธรรมคำสอนต่างๆมากมายเป็นการสรุปรวบยอดพระไตรปิฎกทั้งหมดแต่ประการใด ทำให้มีบางคนก็รู้สึกว่าปฏิเสธว่าเอ๊ะมันเหมือนกับมันไม่ตรงกับชื่อนะ ส่วนประเด็นที่สามคือ เป็นเรื่องอานิสงส์การสวด บทสวดยอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎกนี้กล่าวกันว่ามีการขุดพบที่สวรรคโลกที่เมืองสวรรคโลกนี่นะแล้วมีการกล่าวถึงอานิสงส์ว่ามีมากมายมหาศาลยิ่งกว่าบทสวดมนต์อื่นๆเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านเท่า สวดบทนี้บทเดียวแล้วก็โอ้โห เรียกว่าตั้งแต่ชั้นดินถึงชั้นพรหมเนี่ยอานิสงส์เลอเลิศทั้งหมดใครก็สู้ไม่ได้หมดเลยเนี่ยซึ่งก็เป็นการกล่าวเกินจริงไปเหมือนกับไปข่มเอาบทสวดมนต์อื่นๆทั้งหมดลงไปเนี่ยทั้งๆที่ว่าบทสวดอื่นเช่นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นคำตรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงด้วยซ้ำไป ตรงนี้แหละทำให้ผู้รู้หลายๆท่านจึงเลยพานปฏิเสธไปทั้งหมดเลยว่า บทสวดนี้ไร้สาระไม่มีความหมายแต่ความจริงโดยเนื้อหาน่ะก็เป็นการสรรเสริญคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสวดนี่ก็โอเคไม่ได้ผิดอะไรเลยก็เป็นประโยชน์ แล้วก็สวดไปก็ทำสมาธิไปด้วยระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยไปด้วยนี่ก็โอเคแต่ต้องเข้าใจว่าชื่อว่ายอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎกเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการรวมคำสอนพระไตรปิฎกจริงๆแล้วขณะเดียวกันอานิสงส์เนี่ยก็มีคล้ายๆบทสวดมนต์อื่นนั่นเองไม่ได้ว่ามีอานิสงส์เลอเลิศกว่ากันเป็นแสนเป็นล้านเท่าแต่ประการใด เจริญพร